พบกับผม Toze Channel ครับช่วงสุดท้ายครับของ Thailand Back เที่ยวสุดขีดครับ สัญจรที่สุพรรณบุรีครับโต๊ะสัญจรครับ ก็ อยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ สวยงามมากๆครับ มาทางด้านนี้ใช่ไหมครับแล้วจะติดด้านนี้ ใช่ครับ เป็นทางด้านบน และข้างๆนี่มี อุโบสถ เจดีย์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ สวยๆอื้อฮือ ถ่ายนี้ด้านนี้เนี่ยนะสวยๆ ใช่ครับ อื้อฮือ อื้อฮือ ใช่ ตรงคล้ายๆกับโอ้โฮวัดในอยุธยาอยุธยาหรือว่าสุโขทัยหรือว่าลพบุรีกำแพงเพชรอะไรอย่างงี้เลยนะครับผมสวยงามมากๆมาได้ที่สุพรรณบุรีครับทั้งหมดนี้ก็คือรถสัญจรครับกับรายการ Thailand Back เที่ยวสุดขีดครับ เราไว้พบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้าจะเป็นจังหวัดไหนสถานที่ใด รอติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ